สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ 4 มกราคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าศาลฮ่องกงพิพากษาจำคุกโจ หังถังทนายความนักเคลื่อนไหวหญิงวัย 36 ปีเพิ่มอีก 15 เดือน เหตุนั้นเนี่ยครับเป็นการยุยงให้ประชาชนร่วมการชุมนุมที่ไม่ได้รับอนุญาตเพื่อจุดเทียนรำลึกเหตุการณ์ปราบปรามนองเลือดที่จัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่งเมื่อปี 2532 โดยโจหังถังนั้นเป็นอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรฮ่องกงสนับสนุนขบวนการประชาธิปไตยรักชาติในจีนซึ่งจัดกิจกรรมรำลึกเทียนอันเหมินในฮ่องกงทุกปีก่อนจะยุบตัวภายหลังโดนตำรวจสอบสวนตามกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติโดนจับกุมก่อนหน้าวันครบรอบเหตุการณ์ 4 มิถุนาเมื่อปี 2564 ตำรวจฮ่องกงนั้นห้ามจัดการชุมนุมรำลึกเมื่อปี 2564 แล้วก็ปี 2563 โดยอ้างมาตรการควบคุมโรคระบาดแต่ยังคงมีนักเคลื่อนไหวและก็ชาวฮ่องกงหลายพันคนร่วมกันจุดเทียนรำลึกเมื่อปี 2563 และปี 2564 แม้จำนวนผู้เข้าร่วมจะน้อยลงในปีที่ผ่านมา ข้อหาใหม่ในคดีนี้ ของโจหังถังนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับบทความที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียแล้วก็หนังสือพิมพ์หมิงเป้าที่เธอกระตุ้นให้ชาวฮ่องกงร่วมกันจุดเทียน เพื่อรำลึกการปราบปรามผู้เรียกร้องประชาธิปไตยในจีนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2532 ทางด้านเอมิชานซึ่งเป็นผู้พิพากษาแห่งศาลเกาลูนตะวันตกก็บอกว่าข้อความที่โจหังถังโพสต์ลงโซเชียลมีเดียและบทความที่ลงในหนังสือพิมพ์ตั้งใจส่งเสริมชักชวนชี้แนะและกดดันผู้คนในสังคมรวมถึงถือเป็นการยุยงให้ผู้อื่นเข้าร่วมการชุมนุมที่ไม่ได้รับอนุญาตทั้งที่รู้ดีการชุมนุมดังกล่าวก่อความเสี่ยงด้านสาธารณสุข โจหังถังซึ่งเป็นทนายแก้ต่างให้ตนเองปฏิเสธความผิดโดยกล่าวว่าเธอเพียงต้องการกระตุ้นผู้อื่นไม่ให้ลืมเหตุการณ์ 4 มิถุนายนมิได้ส่งเสริมให้มารวมตัวกันแต่ผู้พิพากษาปฏิเสธคำกล่าวอ้าง ภายหลังคำพิพากษา มีการอ่านคำพิพากษานั้นเนี่ยโจหังถังก็กล่าวทั้งน้ำตาว่าเธอทำนายได้ว่าพื้นที่สาธารณะสำหรับการหารือเกี่ยวกับ 4 มิถุนายนจะหายไปอย่างสิ้นเชิงทรราชมีความละโมบ เส้นแบ่งสีแดงจะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเดือนธันวาคม 2564 นั้นเนี่ยนักเคลื่อนไหวสนับสนุนประชาธิปไตย 8 คนถูกตัดสินจำคุกมากที่สุด 14 เดือนฐานมีส่วนร่วมในกิจกรรมรำลึกเมื่อปี 2563 โดยโจหังถังโดนจำคุกเนี่ย 12 เดือน โทษจำคุกที่เธอได้รับล่าสุดเมื่อ วันอังคารที่ 4 มกราคม 2565 นั้นเนี่ยครับก็จะต้องรับโทษพร้อมกันกับโทษเดิมหมายความว่า ทางโจหังถังนั้นจะถูกจำคุกเพิ่มอีก10 เดือน เหตุการณ์รำลึกเทียนอันเหมินเมื่อปี 2563 ทำให้มีนักเคลื่อนไหวถูกจำคุกแล้ว 16 รายตั้งแต่ 4 ถึง 10 เดือนโดยมี 2 รายที่โดนข้อหาคล้ายกันก็คือนาธานลอและก็ซันนี่จางหนีออกจากฮ่องกงก่อนที่จะถูกตั้งข้อกล่าวหา โจหังถังยังโดนข้อหายุยงบ่อนทำลายอำนาจการปกครองภายใต้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติที่จีนออกมาบังคับใช้เมื่อปี 2563 ด้วยซึ่งมีโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นอันว่าบรรดานักเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยครับที่ เรียกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมในฮ่องกงนั้น กำลังโดนดำเนินคดีกันอย่างต่อเนื่องครับ